พาปากแปรไปตัดไหมนะคะตอนนี้
ทำไมมันอยู่ อย่างนี้มันขึ้นเนาะ
ต้องเดี๋ยวให้พี่เหน่งอุ้มค่ะ
ฮะ จริง
ต้องให้พี่ดีขึ้นก่อน
อืม ฝากไปหาหมอไปตัดไหม ไป ไปรักษาตัวเองไป
มา
ได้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 
มาขึ้นมา
เออ
เออ
อืม แฟนบอกจะเอาไปส่งเหรอ
เหมือนเขาให้ความร่วมมืออยู่นะ แต่เมื่อ
ไปบ่อย
ไปบ่อยชินละ
<laughs> ชินละ
รอบที่แล้วนี่หมอไม่ให้ อยู่โรงพยาบาลนานกลัวเครียด เหมือนว่าตอนนั้น
แต่ก็นานอยู่นะ ประมาณสองอาทิตย์ป่ะ
สองอาทิตย์เราก็บอกหมอบอกว่า อยากให้ไปรับกลับเพราะว่า
เพราะเขาส่วนมากอยู่ในกรงเนาะ
มีมา ใช่มันทีเดียวมันจะเครียด ก็เลยได้รับกลับมาพอกลับมาปุ๊บ เหมือนอยู่ได้ <coughs> ไม่ <coughs> ไม่ดื้อเท่าไหร่ ก็เลยเอาไว้ที่บ้านนะ เอฟ ซี
ส่วนมากก็ไม่ได้ไปที่ไหนเลยค่ะ ไปแต่บ้านพี่ถุยข้างหลัง
อืมเขาก็จะเดินไปแค่ตรงนี้แล้วก็กลับมา โอเคอยู่ อ๋อมันมีเป็นภาพ เอ็กซเรย์นะ เอฟ ซี ที่จะเห็นเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ปอดของน้อง เอ่อ ปาปิก้า
นั่งสินั่ง
ตอนนี้นะคะ เมย์ก็สามสิบสี่สัปดาห์เต็มๆแล้วก็คือประมาณแปดเดือนครึ่ง
อืม
ประมาณอีกวันมะรืนนะคะ ก็ต้องไปหาหมอเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าฝากครรภ์พิเศษนะคะ แล้วก็คุณหมอจะถามว่าตกลงเราจะผ่าวันไหน แล้วก็ อ่าจอง ห้องพิเศษให้ด้วย ล่วงหน้าถ้าน้องไม่อยากออกมาก่อน แต่ถ้าจองคิวไว้ก่อน ถึงออกมาก่อนเนี่ยเราเราไป ก่อนเนาะ
อือฮึ
พยาบาลเขาก็จะให้เราคิวแรกๆ เพราะว่าเรามีการจองคิวไว้แล้ว
เออนั่ง
แปดเดือนครึ่งแล้ว
แต่เดือนครึ่งแล้วก็
อีกสองอาทิตย์ก็เก้าเดือน เต็ม
ต้องดูในแอปเนาะว่าน้องโตเท่าไหร่แล้ว
น้องเขาบอกน้องโตเท่าเมลอน
อืม
แต่ถ้าโตกว่านั้นก็เมลอนลูกใหญ่ เอถึงแล้วค่ะ
ฝั่งนี้ มาฝั่งนี้มานี่ นี่ ฝั่งนี้
ปาปิก้าป่ะ
อุ้มอุ้มอุ้ม
หาหมออุ๊บ
เราต้องลงไหม
ไม่ต้องลงก็พี่ดีไปช่วยจับก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเมย์อยู่ข้างบนก็ได้
ปาปิก้าป่ะ เข้าไปหาหมอ ไปหาหมอไปหาหมออุ๊บ ตัดไหมครับ
มาแล้ว เอาไม่ได้ตัดไหมเหรอ
ที่ดีป่ะแผลมันสี
อ๋อ
ได้
เอานั่งมานี่
เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คือยังไง
แล้วคือตัดไหมออก
ตัดแล้วเหรอ
เรียบร้อยใช่
อ่ะ
แต่หมอบอกว่า ถ้าตัดไหมเสร็จแล้วเนี่ยบางทีแผลมันยังบอบบางอยู่ ก็ให้ ติดแผลไปก่อน ทากาวไปก่อนแล้วก็ ให้ใส่อะไรนะ ลำโพงไปก่อนลำโพงลำโพง
คอ ลำโพง
เพราะว่า
กี่กี่วันน่ะ
อีกประมาณสักสองสามวันประมาณนี้
โอเค
เออตัวหนักไง ตัวหนัก
สามสิบโล
สามสิบโล เอฟ ซี ทั้งหนักแล้วก็ เวลาทำอะไรทีนี่ก็
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ เขาจะคิดตามน้ำหนักแต่เมื่อกี้ตัดไหมอยู่เพิ่นคิดแค่ห้าสิบบาท
อืม
เพราะว่าเหมือนกับว่าเรามาทำนู่นนี่นั่นกับ ในตอนต้นไง
อ่า
แล้วก็พอตัดไหมนี่ก็เหมือนกับว่าอ่าเป็นบริการ
เขาส่งต่อมา
ส่งต่อมา
อืม
ก็ประมาณนี้ตัวหนักมาก ปากแปรปากแปรปาปาปิก้าปาปิก้าเมื่อไหร่จะคุ้นชื่อเนี่ย
หอบ ต้องฝึกใหม่
อืม
ต้องเอาของกินฝึกใหม่
ปาปิก้า ปาปิก้าโอเคก็เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้ภารกิจจริงๆว่าจะมาตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่า คิดว่าจะให้ ไหมเนี่ยอยู่ทั้งวันไปก่อน อาจจะช่วยสมาน นานขึ้นนะฮะสมานนานขึ้นอีกอีกประมาณหลายชั่วโมงก็เลยมาช่วงเย็น แล้วก็มาหาหมอเขาก็จำน้องเอ่อปากแปรได้นะเขาเดินมาหลายคน เป็นไงบ้างปากแปรเพราะเคสแบบนี้มันก็
นานๆทีอ่ะ
นานๆทีเขาก็อยากรู้ด้วยแล้วก็ แล้วก็รอดชีวิตด้วยเขาก็อยากจะรู้ว่าการรักษาอะไรยังไงเขาก็ถาม
อืม
เคสแบบนี้เขาก็ถามเรื่อง หลายๆอย่างด้วยอืม มาดูปู่สำนะครับ ปู่สำกำลังซ่อมรถ วันนั้นเอารถเคนไปใช้แล้วทีนี้เนี่ยข้างล่างมันมันมันไปเกาะหญ้าใน เอฟ ซี ไปเกาะหญ้าทีนี้เนี่ย ลูกปืนมันก็เลยแตก ลูกปืนแตกหรือว่าเฟืองแตกนะพ่อ เฟืองแตกเนาะนี่ เอฟ ซี เห็นไหมครับเฟืองแตก นี่ฮะปู่สำก็ ซ่อมเองเลย ซ่อมเองนะฮะ พ่อเนี่ยคือเมื่อก่อนเพิ่นเป็น ทำงานซ่อม ซ่อมรถมาก่อน ใช่ไหมพ่อ พ่อเคยอยู่อู่เนาะ พ่อลุงปู่สำนี่เคยอยู่อู่นะครับอยู่อู่สมัยช่วงเป็นวัยรุ่น ก็เลยทำให้รู้เรื่องเครื่องยนต์ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ทำเองตั้งแต่วัยรุ่นนะ เอฟ ซี ตั้งแต่ค่าแรงกี่บาทนะพ่อตอนนั้นอ่ะพ่อได้ค่าแรงเท่าไหร่
เดือนละร้อยห้าสิบ
เดือนละร้อยห้าสิบโอ้นี่นะครับปู่สำทำเองนะ เอฟ ซี ตอนแรกผมก็ถามปู่ซัมบอกว่าเดี๋ยวจะให้ช่างเขามาทำแต่ทีนี้เนี่ยช่างเขาไม่มาพ่อก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุยเอง เดี๋ยวลุยเองนะฮะปึ๊บ เมเดย์ สตอรี่ นะครับ เอฟ ซี เมื่อวานนี้นะตอนช่วงเย็นๆได้นำพระพุทธเมตตานะครับอัญเชิญท่านมาประดิษฐานที่ที่บ้านไร่ริมทานด้านหน้านะฮะก็เป็นตำแหน่งชั่วคราวนะ เอฟ ซี เป็นตำแหน่งชั่วคราวหลังจากที่พี่ทุยเคลียร์งานอะไรเสร็จแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำแท่นให้ท่านนะฮะเมื่อกี้ลมมาเลย เอฟ ซี ก็มากับคุณแม่นะครับมากับคุณแม่ วันนี้ผมพาคุณแม่นะครับมากราบพระพุทธเมตตานะครับซึ่งเราได้อัญเชิญท่านมาประดิษฐานที่บ้านไร่ริมทานด้านหน้าเนาะ
อืม
ก็เมื่อคืนผ่านไปได้ด้วยดีนะครับท่านก็มาได้อย่างแบบสมบูรณ์คือลุ้นมากนะ เอฟ ซี
อืมลุ้นมาก
ลุ้นมากเมื่อคืนเมื่อคืนแบบใจหายนะแม่เมื่อวานที่เดินทางมาแม่เป็นยังไงบ้างตั้งแต่ผ่านพ้นมาได้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างมา
เอ่อ ตั้งแต่
อัญเชิญท่านมาที่นี่
ตั้งแต่ผ่านพ้นมาได้นี่แม่รู้สึกโล่งอก โล่งอกมาก
ครับ
เหมือน เหมือนเอาอะไรออกจากอก
อืม
ที่ได้พระเมตตามาอยู่ในบ้าน แต่ก่อนนั้นก็เหน่งอยู่จำปาดง ก็ว่าเอาไว้ดูแลคุ้มครอง
อืม
เป็นสิริมงคลแก่ตัว
ครับ
เหน่งและเมเด แม่ก็ดีใจในระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเวลามา อ่า ไม่มีใครกราบไหว้ แล้วก็ เอ่อ
ไม่มีใครดูแล
ไม่มีใครดูแล ไม่มีใครปฏิบัติ พัดถากพักอะไรพวกนี้นะ
อืม
ไม่มีใครดูแลเอาใจใส่เนาะ แม่ก็เป็นห่วง เป็นห่วงมาก รู้สึกหนักใจมาก อยากจะเอามาดูแล อยากจะเอาท่านพระเมตตามาดูแล เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของเรา เพราะว่าครอบครัวของเราก็เป็นชาวพุทธเนาะ
อืม
ก็นับถือ เอ่อ สิ่งที่เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว ถึงจะ เอ่อ เราไม่เข้าใจเรื่องนี้มากเท่าไหร่ แต่เราก็อบอุ่นใจ ตั้งแต่เอามานี่แม่ก็สบายใจเหมือน เหมือนโล่งอกว่างั้นเถอะ ได้พระท่านพระประธาน พระเมตตา
ฮะ
มาไว้ในบ้าน เหมือนในบ้านเนาะแต่เอามาไว้ประดิษฐานชั่วคราว เดี๋ยวจะปรับปรุงพื้นที่ใหม่แล้วก็จะให้ ท่าน พระเมตตา องค์เมตตาเนาะไม่ใช่ท่านเนาะพระ
พระพุทธเมตตา
เขาเรียก เออองค์พระเมตตา
ครับ
มา ก็จะ
อืมลม
มาบูรณะ ทำพื้นที่ให้เหมาะสม
ครับ
สมกับเป็น สิริมงคลแก่ครอบครัวของเราเราก็ต้อง ใส่ใจต่อไปเราต้องใส่ใจ ใส่ใจดูแลแล้วก็ ปฏิบัติ
อืม
ตอนนี้อาจจะขลุกขลักไปหน่อย เพราะว่า เราเรา ยังไม่ถือว่าไม่พร้อมเนาะ
ครับ
ก็ย้ายมาสองครั้งก็เป็น พอเอามาไว้บ้านแล้วก็อุ่นใจมาก
ครับ
ดีใจมากแล้วก็ เห็นพระพักตร์พระเมตตา ก็สบายใจ อุ่นใจแล้วก็นอนหลับ
อืม
สบายใจรู้สึกเบาหวิว <laughs> เบาหวิวที่ได้มา
<chuckles>
อยู่พื้นที่เราเนาะ เออ
วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดด้วยนะ เอฟซี
แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เกียรติของเหน่งเมเดย์ก็เป็นวันเกิดด้วยมันเป็นบังเอิญประจวบเหมาะเนาะทั้งสองครั้งสองคราเนาะ
ผม ครับ
เป็น รู้สึกว่าย้ายสามครั้งนี่มันตรง <laughs> ตรงกับวันเกิดเป๊ะๆเลย
ใช่ ๆ
มันมันรู้สึกว่ามันเป็นสวรรค์ลิขิตนะคะ
ครับ
เอฟ ซี น่าจะเป็นสวรรค์ลิขิต ให้ได้มาอยู่ เอ่อ พื้นที่พื้นที่ตัวเองแล้วก็พื้นที่ครอบครอง ที่พ่อแม่บรรพบุรุษของเราอยู่เนาะ
อืม
นี่แหละ
บรรพบุรุษของผมก็อยู่ตรงนี้แหละ
เออนี่แหละอยู่ตรงนี้บรรพบุรุษของเราตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
เป็นนาตรงนี้เลยปู่ย่าตายาย มาอยู่ที่ท่านอยู่ที่นี่
นี่ นี่แม่อุ่นใจว่า
อืม
วงจร
ครับ
วงจร สวรรค์ลิขิตให้มาอยู่ให้ได้มาอยู่ประทับที่นี่
ดึง ครับ
เออ
เป็น อ่า
เป็นนิมิตหมายที่ดีมากแล้วก็เลยอุ่นใจ
ครับ ครับ
ประมาณนี้
แก่วงตระกูลเราเนาะ
เออ วงตระกูลเราของเรา
เป็น อืม
พื้นที่นี้ก็เป็นของบรรพบุรุษของเราตั้งแต่
ครับ
ไอ้
โอ้ ทวดเนาะ
พ่อของ พ่อของพ่อตาพ่อใหญ่
ครับ
พ่อของแม่อีก
ตั้งแต่ทวดนะ เอฟซีตั้งแต่ทวด
เออตั้งแต่ทวดนะ
ทวดอยู่ที่นี่
ก็ได้ได้ พระเมตตามาอยู่นี่ก็อุ่นใจมาก
ครับ
ต่อไปเราก็จะปฏิบัติ ตามความเหมาะสมความสามารถของเราให้ได้ เพราะว่าให้เลี่ยมต้องให้เลื่อมใสว่างั้นเถอะ
อืม ครับ
จะไม่ให้ขาดตกบกพร่องแล้วก็ความเจริญก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีที่สุด
อืม
เพราะว่าเน่งก็มาอยู่บ้านแล้วก็จะได้ปรับปรุง เออ ก็จะได้ดีขึ้นอะไรอะไรก็จะได้ดีขึ้นเนาะ
ครับ
ครอบครัวของเราก็จะอบอุ่นแล้วก็ไม่ภาวะพะวงไม่คิดหน้าคิดหลังไม่เราเราต้องตั้งสติของเราให้จิตเราให้มันนิ่ง
อืม
ไม่ไม่วอกแวกไปทางใดทางหนึ่ง จิตใจเราให้มันนิ่ง
ครับ
เหมือนพระเมตตาท่านทรงประทับอยู่แบบว่า
นิ่ง
นิ่งสงบ
หนักแน่น
หนักแน่น นี่แหละสำคัญที่สุด นิ่ง นิ่งให้มากๆ สงบให้มากๆ หนักแน่น เหมือนหินเหมือนภูเขา
ครับ
เหล่ากา จะจะจะไม่เบาเหมือนนุ่นปลิวไปปลิวมา แล้วก็เราจะอยู่ในเที่ยงธรรมเนาะ
อืม ครับ
เที่ยงธรรมแล้วก็บ่ายธรรม
<chuckles> นี่ทำแล้วก็ไปครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ
เออ
เอฟซี
อันนี้อันนี้ก็พูดตลกนะไอ้ไอ้บ่ายธรรมนี่แต่ว่าจิตใจเราอยู่ในศีลในธรรมนะคะ
ครับ <chuckles> ครับ
พรหมวิหารสี่รักษาไว้ไม่ไม่ให้ขาดหายนะคะ เอฟ ซี
ครับ พ่อมาพอดีเลย
พ่อมาพอดีพ่อก็ไปเอ่อเอ่อพ่อก็มานาแล้วก็มีความสุขอยู่กับทุ่งนาพ่อก็มาทุกวัน
ครับ มาทุกวัน มาท่านมาดูแลทุกวัน
จะได้มาดูแลเออจะได้มาดูแลพื้นที่ของเรานะคะ
นะครับ โอเค
ดู พระพักตร์ของพระเมตตาท่านดูสวยงามแล้วก็เยือกเย็นนะคะ ดูแลภูมิใจมาก ภูมิใจที่สุด
ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะคะเอฟ
เอฟซี
ซี ขอให้ เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขตลอดไป อย่าได้เจ็บได้ไข้ อย่าได้ยากได้จนขอให้รวยรวยรวยกันทุกคน คนรวยแล้วก็ให้รวยอีก
ครับ
คนรวยน้อยก็ให้รวยมากขึ้น คนคนจนก็ขอให้มีอยู่มีกิน
ครับ
ตามตามกำลังของเราตามความสามารถของเราเนี่ยเนาะ
ครับ
อ่าแค่นี้ละค่ะ เอฟ ซี